Samsung สวัสดีครับ วันนี้ก็มาแนะนำทริคเล็กๆน้อยๆอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอในเรื่องของแกลเลอรี่ครับ ในแกลเลอรี่มันก็จะมีอัลบั้มต่างๆ ถูกไหมครับ ที่ของเราอาจจะมีหลายๆอัลบั้มเลย อันนี้คุณลูกค้ารู้ไหมว่าอัลบั้มแต่ละอัลบั้ม เราสามารถซ่อนได้นะครับ ซ่อนไว้ทำไมก็อาจจะบางคนอาจจะไม่อยากให้ใครเห็นหนึ่งละ สองก็อาจจะ มีหลายอัลบั้มเกินมันรกก็อาจจะซ่อนไว้ก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับ ขั้นตอนง่ายๆนะครับ เราก็ไปดูกันได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะขอยกตัวอย่างของ Samsung Galaxy A70 นะครับ แต่ว่าผมขอยกตัวอย่างของ Secure Folder หรือโฟลเดอร์ที่ปลอดภัยนะครับ เราเข้าไปที่ Gallery ได้เลย Gallery ของผมก็จะมีหลายอัลบั้มเลย เราก็เข้าไปที่จุด 3 จุดด้านบนนี้นะครับ กดได้เลย แล้วมันก็จะมีเขียนว่าซ่อนหรือเลิกซ่อนอัลบั้มนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เราเข้าไปเลย แล้วก็เปิดอันไหนที่เราอยากซ่อนเราก็เปิดฟังก์ชันนั้นได้เลยนะครับ เช่นผมจะซ่อน 1 2 3 4 5 6เรามาดูกันว่ามันเป็นไง มันก็จะดูสั้นลงถูกไหมครับ มันจะไม่มีอะไรละที่เราซ่อนไว้ นี่ เท่านี้เองครับ อัลบั้มเราก็จะไม่มีคนเห็นที่เราซ่อนไว้หรือ เรามันรกเราก็ซ่อนไว้เพื่อเราจะได้ดูบางอย่างที่สำคัญจริงๆ ขั้นตอนก็ง่ายๆเพียงเท่านี้เองครับ ก็หวังว่านำไปใช้กันนะครับ มันก็มีประโยชน์เหมือนกันครับผม ถ้ายังไงวันนี้ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับผม ครับ สวัสดีครับ